มึงจิตดีไง พวกขี้น้อยใจเนี่ย ทำดีแล้วอยากให้คนอื่นมาดีกับตัวเองนะช่วยคนอื่นอยากให้คนอื่นกลับมาช่วยตัวเองเนี่ยความน้อยใจเป็นบ่อเกิดความพยาบาท จริงๆลองดูสิคนไหนน้อยใจเก่งๆเนี่ย พอน้อยใจปั๊บก็จะคิดพ่วงไปแล้วความพยาบาทผูกโกรธเกิดขึ้นมาทันทีเลย ก็ลองให้คนอื่นแบบไม่หวังผลดูสิให้ไปจนชินน่ะ ให้ไปอย่าไปหาเหตุหาผลอย่าไป คิดว่าเอ้ยให้ไปแล้วมันจะไปทำอะไรยังไงอย่างเนี้ย พอให้ไปแล้วก็คือทิ้งไปเลย ให้จนไม่รู้สึกว่าได้ช่วยเหลือคนอื่นมันจะทำลายความน้อยใจลงเลย แล้วก็ต้องภาวนาด้วยให้มันเห็นใจตัวเอง เห็นตัวที่มันดีดมันดิ้นเห็นตัวที่มันยึดมั่นถือมั่นน่ะในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันจะทำลายความน้อยใจลงได้เอง ไม่ใช่ไปคิดละความน้อยใจนะ มันต้องทำมันต้องสร้างเหตุต้องฝึกสติ ทานศีลภาวนาเนี่ยทำให้มันต่อเนื่องเนี่ย เมื่อก่อนครูบาก็เป็นคนขี้น้อยใจเหมือนกันนะ พูดอะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลยใครมาแตะครูบาไม่ได้เลย เพราะครูบาจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบส่วนตัวอยู่ถึงหน้าที่ตรงนี้ก็ทำก็ทำแต่เมื่อทำแล้วคนเข้ามาตำหนิไม่ได้เลยเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้น แต่ทำไปทำมาทั้งทำทั้งบ่นอยู่ข้างในทำไปทำมาขัดใจตัวเองขัดไปขัดมากลายเป็นเรื่องปกติ อยู่กับคนได้ทุกประเภทเลยบัดนี้